สวัสดีครับ ผมนายประภวิทย์อาสากิจ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดช่างเคี่ยน ในแต่ละปีที่ผ่านมานั้น จำนวนนักเรียนโรงเรียนวัดช่างเคี่ยนก็อยู่ในราวประมาณ สี่ร้อย กว่าคน ในจำนวนนักเรียน สี่ร้อย กว่าคนนี้ก็จะมีนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนทั้งหมด โรงเรียนวัดช่างเคี่ยน จึงนับได้ว่าเป็นโรงเรียนที่มีความพิเศษ ที่แตกต่างและหลากหลาย ทางนักเรียนที่เป็นชาติพันธุ์ไทยใหญ่ คนพื้นเมือง และเด็กพิเศษ ที่ครอบครัวของนักเรียน มีฐานะทางเศรษฐกิจที่แตกต่างกัน ซึ่งนับว่าเป็นโจทย์ที่จะทำให้ผม ในฐานะที่เป็นผู้บริหาร ต้องพัฒนาแนวทางการขับเคลื่อนทั้งองค์กร ด้วยความร่วมแรงร่วมใจจากคณะครู ทีมบริหาร บุคลากรทุกฝ่าย ผู้ปกครองนักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และชุมชน ภายใต้หลักการ ช่างเคี่ยนร่วมใจ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
พี แอล ซี หรือชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เป็นกระบวนการหนึ่ง ที่จะช่วยพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนวัดช่างเคี่ยนให้มีคุณภาพสูงยิ่งขึ้นไป โดยเฉพาะผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา จะต้องรวมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ร่วมกันขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพ โดยเฉพาะคุณภาพผู้เรียนให้มีคุณภาพสูงยิ่งขึ้นไปค่ะ
การพัฒนาแนวทางเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ด้วยกระบวนการ S-Power Model สำหรับครูโรงเรียนวัดช่างเคี่ยน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ให้ความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา จึงมีนโยบายส่งเสริมสนับสนุน ให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา นำกระบวนการของชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มาใช้ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทั้งในและนอกระดับองค์กร เพื่อให้เกิดองค์ความรู้ใหม่ในการพัฒนาวิชาชีพ ที่สอดคล้องเข้ากับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบัน การสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี นับว่าเป็นภารกิจหลักของสถานศึกษาที่จะสร้างการรวมตัว รวมใจ รวมพลัง ร่วมมือกัน ระหว่างครู ผู้บริหาร และบุคลากรทุกฝ่ายเข้าด้วยกัน โดยเป้าหมายสุดท้ายคือ พัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพ พี แอล ซี นับเป็นกระบวนการเพิ่มปฏิสัมพันธ์ และลดความโดดเดี่ยวของสมาชิกวิชาชีพครูในการทำงาน ที่มุ่งปรับปรุงผลการเรียนของนักเรียน หรืองานวิชาการโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และยังเป็นกระบวนการส่งเสริมความเป็นผู้นำร่วมกันของครู มีการเปิดโอกาสให้ครูเป็นประธานในการเปลี่ยนแปลง สร้างการมีคุณค่า ส่งเสริมการมีวิสัยทัศน์ และการเรียนรู้ร่วมกัน ตลอดจนนำสิ่งที่เรียนรู้ไปประยุกต์ใช้แก่ผู้เรียนอย่างสร้างสรรค์ ประกอบกับการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนวัดช่างเคี่ยนในปีการศึกษาที่ผ่านมา พบว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนไม่เป็นไปตามค่าเป้าหมายของสถานศึกษา จากแผนพัฒนาการศึกษา พศสองห้าหกสอง ถึง สองห้าหกห้า โรงเรียนวัดช่างเคี่ยน ด้วยวิกฤตโรคระบาดจากไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ทำให้การจัดการเรียนการสอน รวมทั้งแนวทางในการบริหารจัดการต้องเปลี่ยนไป จากเหตุผลดังกล่าว ข้าพเจ้าในฐานะผู้บริหารโรงเรียนวัดช่างเคี่ยน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง มีความต้องการในการขับเคลื่อนกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพให้ประสบผลสำเร็จ จึงมีความสนใจที่จะพัฒนาแนวทางการบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู เพื่อเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครูโรงเรียนวัดช่างเคี่ยน ให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน ที่จะส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียนให้เป็นไปตามจุดมุ่งหมายของสถานศึกษา นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในการจัดการศึกษาที่ดียิ่งขึ้นอย่างยั่งยืนต่อไป การศึกษาในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อศึกษาสภาพการเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพสำหรับครูโรงเรียนวัดช่างเคี่ยน สอง เพื่อพัฒนาแนวทางการเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพสำหรับครูโรงเรียนวัดช่างเคี่ยน และ สาม เพื่อศึกษาผลของการนำแนวทางการเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพสำหรับครูโรงเรียนวัดช่างเคี่ยน โดยมีขอบเขตการศึกษาดังนี้ ด้านเนื้อหา การศึกษาครั้งนี้มุ่งศึกษาคุณลักษณะของการเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพใน หก ด้าน ด้วยกระบวนการ S-Power Model ดังนี้ หนึ่ง
S. Special Direction for School.
ด้านเสริมสร้างวิสัยทัศน์อย่างเหมาะสมกับบริบทที่หลากหลาย สอง
P. Participation.
ด้านการกระจายความเป็นผู้นำทางวิชาชีพ สาม
O. Opportunity.
ด้านการสร้างโอกาสในการพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง สี่
W. Whole school approach.
ด้านการเสริมสร้างค่านิยมร่วมกันทั้งองค์กร ห้า
E. Empowerment.
ด้านการมีเงื่อนไขที่สนับสนุน และ หก
R. Reflect.
ด้านการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างบุคคลและพัฒนาช่องทางรับผลสะท้อนกลับ กลุ่มเป้าหมายที่ใช้ ประชากรในการศึกษาครั้งนี้แบ่งออกเป็นสองกลุ่ม ได้แก่ หนึ่ง กลุ่มผู้ให้ข้อมูลสภาพการเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และประเมินผลของการนำแนวทางการเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ได้แก่ ครูโรงเรียนวัดช่างเคี่ยนจำนวน ยี่สิบ คน สอง กลุ่มตัวอย่างในการสนทนากลุ่มจำนวน สี่ คน ประกอบด้วยหัวหน้างานบริหารวิชาการ หนึ่ง คน และครูหัวหน้าช่วงชั้นจำนวน สาม คน ระยะเวลาที่ใช้ในการศึกษาคือ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เครื่องมือที่ใช้ได้แก่ หนึ่ง แบบสอบถามสภาพและแนวทางการเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพของครูโรงเรียนวัดช่างเคี่ยน สอง แบบประเมินผลการเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพของครูโรงเรียนวัดช่างเคี่ยน ขั้นตอนการนำนวัตกรรมไปใช้ดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ศึกษากรอบแนวคิด การเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผู้ศึกษาได้ศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง แล้วนำมาสังเคราะห์ กำหนดเป็นกรอบแนวคิดการเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพสำหรับครู ขั้นตอนที่สอง ดำเนินการศึกษาสภาพการเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ด้วยแบบสอบถามตอบสนองคู่ สำหรับครูโรงเรียนวัดช่างเคี่ยน พัฒนาขึ้นภายใต้กรอบแนวคิด หลักการ เอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง และกระบวนการ S-Power Model จากครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียนวัดช่างเคี่ยน จำนวน ยี่สิบ คน แล้วนำผลมาวิเคราะห์ ขั้นตอนที่สาม ดำเนินการรวบรวมแนวทางการส่งเสริมการเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ จากประเด็นของสภาพการส่งเสริมการเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยพัฒนามาจากการจัดลำดับความสำคัญ หรือผลการวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากขั้นตอนที่สอง โดยเลือกข้อที่มีค่าเฉลี่ยสูงสุด สาม ลำดับแรก ในแต่ละประเด็นมาเป็นหัวข้อในการสร้างแบบสอบถามปลายเปิด ขั้นตอนที่สี่ พัฒนาแนวทางการเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพสำหรับครูโรงเรียนวัดช่างเคี่ยน เป็นร่างแนวทางการเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพสำหรับครูโรงเรียนวัดช่างเคี่ยน ร่างที่หนึ่ง ดำเนินการตรวจสอบ และยืนยันแนวทางการเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพสำหรับครูโรงเรียนวัดช่างเคี่ยน ด้วยการจัดสนทนากลุ่ม ประเมินความเหมาะสมและความเป็นไปได้ และวิเคราะห์ข้อมูลเชิงเนื้อหา ปรับปรุงรายละเอียด แนวทางการเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพสำหรับครูโรงเรียนวัดช่างเคี่ยน ฉบับสมบูรณ์ ขั้นตอนที่ห้า ขับเคลื่อนแนวทางสู่การปฏิบัติทั้งองค์กร และประเมินผลการส่งเสริมการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพสำหรับครูโรงเรียนวัดช่างเคี่ยน แล้วนำมาวิเคราะห์สรุปผล ผลการใช้นวัตกรรมพบว่า หนึ่ง โรงเรียนวัดช่างเคี่ยน มีสภาพการดำเนินงานที่เป็นอยู่จริงในการส่งเสริมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ในภาพรวมอยู่ในระดับปานกลาง โดยด้านที่มีค่าเฉลี่ยมากที่สุดคือ ด้านการกระจายความเป็นผู้นำทางวิชาชีพ และด้านที่มีค่าเฉลี่ยน้อยที่สุดคือ ด้านการมีเงื่อนไขที่สนับสนุน สอง ผลการประเมินแนวทางการเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้มาพัฒนาศักยภาพในการจัดการเรียนรู้ของครูโรงเรียนวัดช่างเคี่ยน มีความเหมาะสมโดยภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุด และด้านความเป็นไปได้โดยภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุด ผลกระทบ Outcome ของการนำนวัตกรรมไปใช้ ด้านผู้เรียน หนึ่ง นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น สอง นักเรียนมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม นักเรียนมีวินัย คุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะพึงประสงค์ ด้านครู หนึ่ง ครูได้รับการสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน สอง ครูได้รับการพัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน สาม ครูมีวินัย คุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และ สี่ ครูมีการแก้ปัญหานักเรียนได้อย่างเหมาะสมจากการ พี แอล ซี สถานศึกษา หนึ่ง สถานศึกษามีนวัตกรรมที่สามารถส่งเสริมพัฒนาต่อยอดได้ สอง สถานศึกษามีระบบนิเทศติดตามที่มีประสิทธิภาพ สาม สถานศึกษามีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่มีมาตรฐาน ข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาต่อยอดนวัตกรรม หนึ่ง ควรศึกษาสาเหตุของการบริหารโรงเรียนที่ไม่สามารถนำกระบวนการส่งเสริมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สอง ควรศึกษาปัจจัยที่ส่งผลให้การบริหารโรงเรียนด้วยกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพไปใช้ให้เกิดประสิทธิภาพ การเผยแพร่นวัตกรรม เผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ครูบ้านนอก ดอท คอม เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เผยแพร่ผ่านเว็บไซต์และ เฟซบุ๊ก โรงเรียนวัดช่างเคี่ยน และผ่านช่องทาง YouTube ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เป็นเครื่องมือที่สำคัญ เพื่อขับเคลื่อนการเรียนรู้ของผู้เรียน จากกลุ่มบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป ที่มีวิสัยทัศน์ร่วมกัน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ ด้านความรู้ นวัตกรรมการสอน และเทคนิควิธีการการจัดการเรียนการสอน โดยมีกระบวนการทำงานอย่างมืออาชีพ เกิดเป็นนวัตกรรมหรือชุมชนของการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของครูในการจัดการเรียนการสอน โดย พี แอล ซี นับได้ว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในบริบทสถานศึกษา ข้าพเจ้าในฐานะผู้บริหารนับว่าเป็นส่วนสำคัญในการเสริมพลังบวกให้กับครู ทำให้ครูไม่รู้สึกโดดเดี่ยว เป็นแรงหลักที่ส่งเสริมให้เกิดกัลยาณมิตรที่ดีในวิชาชีพ ประกอบกับการปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ จนกลายเป็นวัฒนธรรมองค์กร ด้วยความตั้งใจและเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่านักเรียนโรงเรียนวัดช่างเคี่ยนทุกคนจะได้รับการพัฒนาและยกระดับคุณภาพให้ดีขึ้น สูงขึ้น ท่ามกลางความแตกต่างที่หลากหลายได้อย่างยั่งยืน